โอ้ยเนาะ ก็นะครับในระหว่างช่วง พักวงเปลี่ยนวงวันนี้ไหทองคำได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพลงมากมายนะครับท่านนายห้างทวีชัยนะครับจากท็อปไลน์ไดมอนด์พี่ช้างเดชาธรจากลูกทุ่งเก้าสิบรักไทยลูกทุ่งสแควร์ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับเฮียหน่อยอีสานนครศิลป์ด้วยครับท่านนนท์ครับ เฮียหน่อยอีสานนครศิลป์หุ้นส่วนใหญ่รัชดาโฟพระนครรัชดาของข่อยนะครับกับพี่เต้แล้วก็พี่นนท์เสียนนท์ด้วยนะครับแต่ว่า ศิลปินที่มาวันนี้กูแคนก็มานะเดี๋ยวอีกสักครู่อาจจะมีนุกเอ่อยังก็ นุกธนดลยังยังอีกลำไย ลำไย
พัน
กินก่อนค่ะ
บอสกับอาจารย์กับว่าเวนเนาะ ยี่สิบบาทหมดขวดเลยเหรอคะไอ้
ยี่สิบบาทหมดขวดเลยค่ะ
วายแต่แล้ว
เอาอาจารย์ซื้อเลขบ่
อาจารย์ซื้อเลย
ซื้อเลขบ่ซื้อเลข หกสิบล้าน
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
เลขที่ เลขที่ มีบอลห้าห้าแปดที่เขาจุดทูปเมื่อเช้าเนี่ย
แปดแปดทับแปดบอแมนบอก
ห้าห้าแปดเอาห้าห้าแปดหกสิบล้านแล้วก็สองสองสี่สองสองสี่กับห้าห้าแปดสองสองสี่ สองสองสี่กับห้าห้าแปดบ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก นี่คือจอมยุทธเด
เออ
แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยัง โอเคเอาแบบหกสิบล้านจ้ะ ถูกไหมถ้าถูกเอามาถ้าไม่ถูกเอาคืน เอาหนูสวยไหม โอ้ย เข้าปากคอยแล้วพ่อใหญ่
เดี๋ยวเอาเอาอยู่นะเอาอยู่นะห้าห้าแปดแต่ว่าเอาไว้ก่อน นะนะครับในโอกาสนี้นะครับ ผมอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ผมเคารพนับถือในวงการเพลงผมมาวันนี้เพราะท่านในห้างทวีชัยนะครับให้โอกาสผมได้หลายเรื่องได้หลายครั้งที่ผมประสบปัญหานายห้างทวีชัยคือคนให้แนวคิดแนวทางให้ mindset ผมนะครับในโอกาสนี้ก่อนที่จะเจอเจอกับท่านจอมยุทธเจอกับท่าน ดรทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมในห้างในดวงใจของประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างทวีชัย
ขอเสียงปรบมือให้ในห้างหน่อยค่ะ
ครับก็ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องหมู่เฮาชาวไหทองคำ รู้สึกวันนี้ม่วนกันสุดๆนะฮะนักร้องศิลปินแล้วก็ชาวไหทองคำนี่ สนุกกันเต็มที่ <laughs> ครับ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับจากใจจริงเลยนะครับว่า ในห้างประจักษ์ชัยและ คุณแอนนะครับ ไหทองคำบอสใหญ่แห่งไหทองคำนะครับ นำพาองค์กรไหทองคำให้ ที่สร้างนักร้องศิลปินอยู่ชั้นแนวหน้านะครับ โดยเฉพาะน้องลำไยน้องยูกิ น้องโชติและหลายๆคนนะครับก็ถือว่า เป็นบุคลากรในวงการบันเทิงที่มีความสามารถนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีจากใจจริงนะครับ <laughs> ครับก็ขออวยพรให้ไหทองคำ จงประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงาน และอีกหลายๆอย่างนะครับนอกจากทำเพลงแล้วยังมีน้ำปลาร้าแล้วยังมีอีกหลายอย่าง ปล่อยให้รวยซะให้เข็ด <laughs> นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยอย่างเดียวครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ
ครับท่านในห้างทวีชัย ในห้างท็อปไลน์ไม่มีใครไม่เคยร้องเพลงของ ท็อปไลน์ไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นแม่ห้างมหาเสน่ห์อมตะนิรันดร์การเท่าทุกวันนี้เจาะเจาะเจาะรถมอเตอร์ไซค์ห้างนะครับต้องขอบคุณสำหรับพี่ช้างเดชาธรลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะครับที่อุตส่าห์อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับนะครับแล้วก็เฮียหน่อยนะครับผู้บริหาร หมอลำไอดอลครับพี่หน่อยครับขึ้นขึ้นขึ้นเวทีนะครับเชิญพี่หน่อยนะครับเชิญพี่หน่อยครับนี่คือ
อ่าขอเรียนเชิญเฮียหน่อยเฮียหน่อย
เฮียหน่อยครับนี่คือ
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้เฮียหน่อยหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮียหน่อยคือนักธุรกิจนะครับที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลครับเฮียหน่อยครับกล่าว กล่าวอะไรให้เป็น มงคลให้กับไหทองคำหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ เอ่อจริงๆแค่ชื่อก็เป็นสิริมงคลมากเลยนะครับไหทองคำแล้วก็ มี ประจักษ์ชัยไม่ต้องห่วงเลยฮะยังไงก็ก้าวไกลผมว่าปีหน้านี่ระดับโลกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไปตอนนี้ได้ข่าวว่าสามปีนี่ไม่มีคิวแล้วใช่ไหมครับ พอมีอยู่
พอมีอยู่ช่วงบ่ายกับตอนตีสองครับนะอ่าครับ
ครับ ใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ผมวายมาตีสองก็ผมขอเอ่ออวยพรให้ในห้างสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็กิจการเฮงๆปังๆแล้วก็ คิดอะไรสมปรารถนาที่สำคัญที่สุดนะฮะดังไกลทั่วโลกให้ได้อย่างที่ในห้างตั้งใจเลยนะครับในห้างครับ
ขอบพระคุณสำหรับเฮียหน่อยนะครับผู้บริหาร หมอลำไอดอลนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
อีสานนครศิลป์อันลือลั่นอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับเฮียหน่อยครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับผมมอบไมค์ให้กับทาง
ครับ
พิธีกร
อ่ะอาจารย์ไหนๆขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งไป
ครับ
รางวัลเรายังไม่หมดค่ะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนาะจะได้จวดข้าวเดี่ยวเลยค่ะก็คือเรามีรางวัลพิเศษ
ครับ คือ
อันนี้ เป็นรางวัลสำหรับพนักงานไหทองคำโดยเฉพาะค่ะ เราจะมีรายชื่อในไหพี่ฟิวขอรายชื่อ อาจารย์อาจารย์เป็นคนจับแม่แอนขอเชิญแม่แอนด้านบนเวทีด้วยค่ะแม่แอนคะแม่แอนด้านบนเวทีหน่อยค่ะ
เรียนเชิญแม่แอนนะคะ
อย่าอย่าเพิ่งจับนะคะ รางวัล รายชื่อที่อยู่ในไหนี้ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์เฉพาะพนักงานเท่านั้นเป็นรายชื่อพิเศษที่ถูก list มา สำหรับรางวัลพิเศษเท่านั้นค่ะขอเชิญแม่แอนด้านบนเวทีนะคะ อ่ะ รางวัลแรกขอรันเร็วๆเลยแล้วกันนะคะทุกคนคะอย่าลืมนะว่าเรายังไม่ได้จับสลากอีกเหลือประมาณยี่สิบเดี๋ยวเราจะลุยทีเดียวแล้วส่งต่อยาวๆเลยนะจะได้เมากันได้เต็มที่เลยและรางวัลแรกค่ะเป็นรางวัลจากน้องออมสินเป็นแหวนหนึ่งวงค่ะเป็นแหวนทองอ่ะจับเลยค่ะ
ว้าว จับเลยค่ะ และ คนที่ได้แหวนทองรางวัลแรก
และได้รับ
คือนักดนตรีค่ะ
โอ้นักดนตรี
คุณฟุกค่ะ
คุณฟุก
เขาไม่เอา
ฟุกไม่เอาเหรอ
ฟุก
ฟุกมาฟุก
ไอ้ ฟุกไม่เอารางวัลเหรอนับสามสองหนึ่งเนี่ย
ถึงพอดี
พอนับปุ๊บวิ่งอ่ะพอนับปุ๊บเร็วเลย
ให้ไปทั้งกล่องเลยค่ะอาจารย์เอ้ยวิ่งเลย ปะโท
นี่ค่ะแหวนทอง
เอ้ รางวัลจากพี่ออมสิ
เอ๊
นเย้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  ยังไม่หมดค่ะ มีรางวัลต่อไปเป็นรางวัลจากน้องต้นอ้อต้นอ้อมาต้นอ้อขึ้นมามอบเองเลยให้ให้แม่แอนจับและให้ต้นอ้อมอบ เป็นรางวัลแหวนทองหนึ่งวงค่ะ ของต้นเหรอ
คนที่สองเป็นนักดนตรี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหามเงยพังเบิด
นักดนตรีที่ชื่อสั้นๆว่า มอน
มอนมอนมอนนับหนึ่ง
กลับไปแล้ว
มอนนับหนึ่ง
กลับไปแล้วสละสิทธิ์ไหมคะ
กลับไปแล้วสละสิทธิ์นะคะอาจารย์ใหม่สวยแล้วมอนเอ้
โอ้
ย
ยมอนเอ้ย
สละสิทธิ์ ถ่ายคลิปไปบอกมันด้วยนะไอ้มอน ต่อไปมอนสละสิทธิ์ค่ะ
รางวัลที่สาม เป็นพนักงานค่ะ
พนักงาน
เบิร์ดรถแดนลำใหญ่อ่ะคุณเบิร์ด
เบิ ร์ดเบิร์ดเบิร์ดนับหนึ่ง
เบิร์ดนับสอง
เบิร์ดนับสอง
มาถึงเวทีช้าสละสิทธิ์นะคะเบิร์ด
เบิร์ดนับสองจุดหนึ่ง
นับ สาม
โอ้โห
โอ้โห
วิ่งไม่ดูน้ำหนักตัวเลยลืมไปเลยว่าหนักเท่าไหร่
เบิร์ดนะคะคุณเบิร์ด โอ้โห
ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังมี ได้ทองสองรอบเลยเหรอ ได้จากพีพีด้วยใช่ไหมรอบหนึ่งโอ้โหโชคดีว่ะ ตาอุ้ย และรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลจากน้องนินจา
แดนเซอร์แดนเซอร์
นินจา
แดนเซอร์เป็นผู้ชาย
อ่ารอเชิญนินจาก่อนรอนินจาก่อนแป๊บหนึ่ง นินจา
โอ้โห วันนี้สวย อ่ะด้านล่างแดนเซอร์ผู้ชายเตรียมตัวนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้นินจาลูกผู้บริหาร
เออก็เป็นคนชิวๆค่ะ
เขาจะใส่อะไรก็ได้เหรอวะ
<laughs>
โอเคโอเคอ่ะ
แดนเซอร์ชื่อ
เด้อ
แม็กค่ะ
แม็กค่ะ
คุณแม็กค่ะแดนเซอร์หนึ่ง
แม็ก แม็กนับหนึ่งค่ะ แม็กนับสองค่ะ
สอง สาม โอ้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 ย นี่แหละค่ะ
มาลุ้นรางวัลใหญ่กันดีกว่ามาลุ้นรางวัลใหญ่กันดีกว่า
แหวนหมดยัง
แหวนหมดแล้วต่อไปเป็นสร้อย
สร้อย แม่คนลึกๆนะคะแม่คะ
ขอสร้อยก่อนสร้อยสร้อยหนึ่งสลึง
เฮ้ย หนึ่งสลึงตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะ
สร้อยหนึ่งสลึงค่ะและสร้อยหนึ่งสลึงเส้นแรกผู้โชคดีได้แก่
พนักงาน
พนักงาน
พนักงาน production ชื่อว่า
ว่า
คุณบีค่ะ
โอ้
หนึ่ง
บี
สอง
อันนี้เป็นรางวัลจากอาจารย์ประจักษ์ชัย
บีสอง บี สาม โอ้โห
โอ้ยบีเหิน
สร้อยหนึ่งสลึง
โอ้
โอ้ยน่ากราบ แล้วลายสวยนะคะพี่บอค่ะโอ้โห ท่านต่อไปค่ะ
และรางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงเส้นที่สอง
ว้าว เดี๋ยวดูว่าตำแหน่งอะไร
Production เหรอ
ศิลปินค่ะ
ศิลปินศิลปินค่ะ
ศิลปินบอลอยู่นาน
บอลยูนา
บอลอยู่นานครั้งที่หนึ่ง
บอลยูนานเร็วๆ
บอลอยู่นานครั้งที่สองนับสามไม่ถึงเวทีสละสิทธิ์เลยนะคะ
บอลแล้วบอลมาสิมาไหมอ่ะ
โอ้ยไวๆ บอลอยู่นานครั้งที่สามบอลอยู่นานนะ โอ้โห ตัวแสบนี่เอง คุณบอลนะฮะ
อานิสงส์ของการพากบอลเมื่อเช้า
เออ
เลยได้ สร้อยคอ ไปกี่เส้นแล้วคะน้อง
สองเส้น
ยังไม่หมดเหลืออีกสองเส้น
อ่า
และผู้โชคดีที่ได้รางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงเส้นที่สาม
ทีมลำไย ทีมลำไยมีสองพยางค์
ทีมลำไยมีสองพยางค์ได้แก่
ชื่อว่า ลีน่า
ลีน่า
ลีน่าครั้งที่หนึ่ง
เห็นไหมเราไม่ได้เงิน
ลีน่าครั้งที่สอง
ถึงแล้ว
โอ้โดดแบบโดดแบบจะขึ้นมาเลย
ข้างล่างบอกว่าลีน่าเงินเดือนเยอะแล้ว
<laughs>
ก็ความรับผิดชอบเขาเยอะ และรางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงเส้นสุดท้าย
เส้นสุดท้ายค่ะ และทีม แดนเซอร์
เอ้ยแดนเซอร์มาแดนเซอร์โอ้ production ผิดหวัง
แดนเซอร์พยางค์เดียว
พยางค์เดียว
คือคุณ
คุณ
คุณแต่ค่ะ
กับคุณแต่ ไอ้แต่ไอ้แต่ไอ้แต่น้ำหนึ่ง
คุณแต่ครั้งที่หนึ่ง
พี่แต่น้ำหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เมาแล้วดินี่เมาแล้วดินี่ หัวศีรษะเลยนี่ <laughs> คุณแต่ครั้งที่สอง โอ้โหมาไวด้วย โอ้ เอาเลิศเลิศเลิศเออ เป็นไง ทองหมดแล้วยังคะพี่โบคะ ทอง
และรางวัลต่อไป
เฮ้ย
รางวัลไม่หมดเท่านี้ค่ะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลสร้อยคอทองคำหนักสองสลึง
เฮ้ย สองหมื่นค่ะ สองหมื่นกว่าด้วย
และผู้โชคดี
โห
ได้แก่
อะอี production ก็จะเอาจังเลย คนลุกนะ
สองสลึง
คนนี้เป็นแดนเซอร์
ได้ซะอีกแล้ว
เป็นแดนเซอร์ที่ชื่อดังด้วย
ชื่อดังด้วยสม
เป็นแดนเซอร์ที่ชื่อว่ามิน
ว้ายวันเกิดวันนี้วันเกิด
อะช็อกแล้ว
วันเกิดป่ะวันนี้วันเกิดไหม
ช็อกแล้วแดนเซอร์ที่ชื่อว่ามิน
วันนี้วันเกิดมิ้นไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้มันยัง
มีบ้านแล้วมีทองด้วย
โอ้มันอุ้มกันมาเลยเว้ย
สองสลึงนะสองหมื่นกว่าบาทนะคะตอนนี้ทองตอนนี้ดีดเป็นราคาสี่
เฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ทางนี้เช็ดมือ
สี่หมื่นสามแล้วนะคะวันนี้
เช็ดมือก่อนอ๋อ
โอ้โห แล้ว
สภาพ
โอ้โห
วันนี้วันเกิดด้วยนะคะ Happy Birthday ค่ะ โอ้ดวงดีจังวะ
Happy Birthday ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด
เป็นของขวัญวันเกิด
นะคะรางวัลคนเหนื่อย มา
ตาดีเนาะ <laughs> และรางวัลต่อไปสร้อยคอทองคำสองสลึงหนึ่งเส้น ผู้โชคดีได้แก่ <laughs>
นักดนตรี
นักดนตรีค่ะ
นักดนตรีพยางค์เดียวที่ชื่อว่า แอด แอดคนไหนคะแอด
แอดนับหนึ่งค่ะแอดนับหนึ่ง
คุณแอด แอดดับสอง
แอดนับสองไหนแอดคะแอดเร็วๆแอด แอดเร็วดิวะ
แอด มันดีใจจริงปะเนี่ยทองสองสลึงนะเฮ้ย
สองหมื่น
นี่โอ้โหเหงื่อออกมือเลยค่ะพี่โบค่ะ โอ้แล้วลายเส้นนี้สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ไปทัวร์คอนเสิร์ตเลยอ่ะ
อะไร อะไรนะเนมจะสปอนอีกเส้นเหรอ
เนี่ย <laughs>
และและรางวัลสร้อยคอทองคำสองสลึง หมด
อ่ะ ก็ไม่ต้องพูด
หมดแล้ว แต่เงิน ห้าพันหนึ่ง รางวัลยังอยู่เป็นรางวัลปลอบใจแม่เชิญค่ะ
เออ
ห้าพันก็ได้วะ
เออครั้งเราห้าพันก็ได้เก็บอีกหน่อยหนึ่งได้ครึ่งสลึงแล้ว <laughs> และ ทีมลำไย ฟังพี่อ่านชื่อดีนะคะ ชื่อ อ้ายลำไยค่ะ
อ้าว โอ้ย
โอ้
ไม่เอาเหรอ
ยหาขวมึงเอ้ยห้าพันบาทหนึ่ง
ไม่เอาค่าทัวร์
ห้าพันบาทหนึ่ง
โอ้ย ไอ้ทำดีๆเราเป็นศิลปินลูก
รางวัลอะไรแม่
เขาชอบ
หนูได้ห้าพันลูก <laughs>
<laughs> เพราะว่า production เชียร์ลีดเดอร์จ่ายไปเยอะ
<laughs>
เขาได้สนใจฟังไหมวะน่ะเขาถามว่าได้ยังไง
ฮะ เอ่อทำไมหนูได้ปลอบใจ
อ่ะอุ้มลงค่ะ โอเค อาจารย์โอ้ย และอาจารย์คะอย่าเพิ่งลงไปมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษอันนี้เป็นรางวัลจากนักร้องไหทองคำหนึ่งท่านเขาอยากจะให้และเขาก็อยากจะมีส่วนร่วม
เออ
ซึ่งดังนั้นอาจจะเป็นของมีค่าคุณเนมเชิญค่ะ
โอ้ย โอ้โห
แสนหนึ่งเลยบอก <laughs>
production ออนมาก ของมีค่าที่พี่เนมจะให้เป็นอะไรคะ
เอามาของรางวัลคุณเนมมาค่ะ
ของรางวัลค่ะคุณเนม โอ้ อะไรคะ
ใส่มาเป็นถุง
ขอดูด้านในหน่อยได้ไหมคะ พนักงานค่ะ
เอาวะไม่ได้ ไม่ได้คีย์กันยังดีมา production
ขึ้นต้นขึ้นขึ้นต้นด้วยแม่ ลงท้ายด้วยงุ่น แม่งุ่นไหทองคำ อะไรนะคะอยู่ในนั้น
แม่แกะเลยแม่แกะเลยหนูอยากรู้ไม่รู้แกะเลย
คืออะไรคะ แม่คะหนูอยากรู้ว่าพี่เนมให้อะไร
แม่แกะเลยใครอยากรู้บ้าง เปิดเลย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  เปิดเลยเนม
ต้องเปิดนะ
แม่ยังเปิดทุกอันเลยเอาแล้ว อ๋อ
เป็นอะไรคะ
น้ำหอมน้ำหอมเฮ้ยน้ำหอมอยู่นะนางเลิศอยู่นะอ่ะปรบมือให้รางวัลพิเศษหน่อยแต่เหมือนข้างในจะมีเหน็บเหน็บซองไว้นะคะ โอเค แล้วก็ก่อนที่จะส่งต่อให้กับพี่ไหมไทยนะคะวันนี้ขออนุญาตให้คุณแม่แม่แอนแล้วก็คุณพ่อของทุกคนในที่นี้ กล่าวอวยพรสวัสดีปีใหม่ให้กับทุกๆท่านแล้วก็หลังจากนั้นเราจะขออนุญาตจับสลากต่อจนหมดนะคะแล้วเราจะจวดกันยาวๆเลยโอเคไหมคะ โอเคเดี๋ยวเริ่มที่คุณพ่อก่อนค่ะ
ครับก็โอกาสปีใหม่เพิ่งผ่านไปหกวันนะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกๆนะครับ ทุกคนของไหทองคำนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยรักษาสุขภาพนะครับหลังจากวันนี้สนุกสนานแล้วก็ไปทำงานรักษาสุขภาพอย่าดื่มหนักหลายนะครับพอสมมาพาควรนะครับแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง ไปด้วยกันเดินทางไปด้วยกันปังปังไปด้วยกันมีเงินมีทองเลี้ยงครอบครัวไปด้วยกันขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จดังๆปังๆด้วยกันกับไหทองคำ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อนะคะเดี๋ยวแม่แอนบ้างค่ะ
ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จ ใครอยากได้เงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ ใครอยากโด่งดังก็ขอให้โด่งดังนะคะ <laughs> ขอให้มีความสุขค่ะ
ค่ะและนี่แม่แอนนะคะก็เป็นคำอวยพรจาก
ตั้งแต่แต่งงานมา ยี่สิบสาม ปี เมียผมเพิ่งพูดไม่อวยพรเป็นทางการครั้งแรกวันนี้ สมหอมยังไม่ทันแต่งงานดิ
ขอโทษนะคะอย่าเพิ่งน้อยอ่าพิธีกรคะ แขกที่อยู่ด้านล่างอยากเห็นคู่บ่าวสาว
เอาละค่ะทุกท่านค่ะเชื่อว่าคำมั่นสัญญานั้นยังเทียบไม่ได้กับการกระทำใครอยากเห็นคุณพ่อหอมแก้มคุณแม่วะ
ยัง เฮ้ยไอ้เพิ่งไอ้อย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่งไอ้
ช่างภาพเก็บภาพไม่ทันเลยนะคะ
แม่ ช่างภาพเก็บภาพไม่ทันค่ะ
ช่างภาพเก็บภาพไม่ทันเลย
อย่าเพิ่ง เอา เคยเห็นแต่นักร้องงองแงวันนี้เจ้าของค่ายงองแง และให้ด้วย <laughs> จุบมาได้หอมแก้ม งว <laughs> ไม่มีคำมั่นสัญญาใด ที่จะชัดเจน
มากกว่า การกระทำ
และพร้อมแล้วนะคะ
หนึ่งสองสามมอบ
แม่บอกพอ อัพ เปลี่ยนมั่งเอ้ยเพิ่งตีกันค่ะโอ้ปอพลอ อ่ะเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งเมื่อกี้ใครหอมอย่าเพิ่งนี่ก็โหนี่ก็ใจร้อนเหมือนกันโว้ย
ไม่รอสัญญาณไม่รอช่างภาพ
อ่ะทำอะไรก็ทำเถอะเวทีของเรา
<laughs> เออเออ
ถ้าถูกใจขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยจ้า
เออ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์พักผ่อนด้านล่างนะคะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่พักผ่อนด้านล่างเลยนะคะ
เอาเอาเงินห้าพันให้เขาแล้วเอากลับคืนซะงั้น
<laughs>
อ่ะ เอา ไปค่ะขออนุญาตจับสลากต่อ
มา ด้านล่างเดี๋ยวจับรางวัลกันแบบเร็วแสงเลยนะคะได้ยินชื่อตัวเองรีบเดินออกมาเพราะว่าตอนนี้ศิลปินพี่ไหมไทยรออยู่ด้านหลังแล้วนะคะ